สบาย
เอ็นไปด้านหลั
อ่ะเอ็นด้านหลัง
ง สะบัดด้วย พอ ตรง
อ่ะหลังตรง
หลังตรง มือ
นี่ได้ยินเสียงไม่ใช่โอแล้วโอ้ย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 
สะบัดมือ ยื่นไปด้านหน้าโออยู่
ปรบมือหนึ่งครั้ง ถ้าผมบอกว่าสัตว์อะไรที่นะเฮ้เฮ้อ่านะพอพอเฮ้เฮ้นะลองดูนะ นกบิน ห่านบิน หงส์บิน หมู
แมลงมุมไม่มีในโลก พร้อมนะ
สามอยู่นะสามอยู่สามอยู่ สามอยู่สามอยู่ สามอยู่ สาม สามแล้ว แล้ว สี่อ่า
สามลงปล่อยเขาไว้
สามแล้วสามแล้วสี่
ไหนไหน
ไหนไหน สองแล้วสาม
เอาละเอาละ
ย่อย่อย่อโอเค อ่ะ
โอเคมาครับ
พี่ๆสื่อมวลชนทั้งในส่วนของสมาคมสื่อมวลชนศรีราชานะครับแล้วก็สมาคมนักข่าวเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ พี่ออฟธีรนันท์ ไกรทองสุขนะครับผู้จัดการฝ่ายบริหารคลังภาคตะวัน
เรียกว่าออฟนะครับผู้จัดการฝ่ายบริหารคลังภาคตะวันออกนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับปีนี้นะครับ สำหรับตัวผมเองเนี่ย น่าจะเจอกัน ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่ป่ะนะถ้าใครมาทุกปีนะครับก็จะมี ก็ได้มีกิจกรรมทำร่วมกันนะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะครับมันมีมีเราเป็นสองสถานะนะครับก็คือเป็นบริษัทน้ำมันแห่งชาติ นะครับเรื่องของสังคมชุมชนนะครับเรื่องของผู้ลงทุนนะในผู้ธุรกิจอย่างโปร่งใส นะเราก็มีความเชื่อที่ว่ามันจะทำให้
ยินดีต้อนรับ สื่อทุกท่านนะครับ ก็ เราคุ้นเคย
แต่ก็ปัจจุบันก็ ประสานงานกับน้องเบสอยู่แล้วครับขอบคุณครับ
ก็เป็น
วิศวกรอาวุโสนะคะ เป็นคุณออฟวีระเดชดูแลในส่วนของ Product Production ทั้งสามคลังนะคะก็สวัสดีทางทีมทางชุมชนอะไรแบบนี้ค่ะอาจจะสื่อสารผ่านทางพี่เบสเพื่อมา clarify กันก่อนอะไรก็ได้อะไรประมาณนี้ค่ะเราอยากคุย
ในฐานะที่เป็นนายกสมาคมนะครับ ผมก็อยากที่จะ แนะนำนะครับ
ถ้าเป็นโฆษกถ้าเปรียบเทียบแล้วเหมือนโฆษกพรรคถ้าเป็นโฆษกของสมาคมสื่อมวลชนศรีราชาเนี่ย
ครับก็มามาก็สามสี่ปีแล้วครับ ก็ขอขอบคุณมากครับก็ ไม่มีอะไรจะกล่าวเพราะว่าไม่รู้ว่าผมมาจากไหน
รวมกันทำงานทั้งพัทยาก็อยู่พัทยาศรีราชาแล้วก็ชลบุรีตอนนี้นะครับ ก็มีโอกาสได้มาพูดคุยมาพบปะมาแลกเปลี่ยนกัน
แล้ว
เออมาแล้วเริ่มสาวมาแล้ว สาวมาแต่เสียงไม้หายแล้ว เฮ้ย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 
ไม่ได้เล่นเก้าอี้ดนตรี หาเก้าอี้นั่งใหญ่เลย
เฮ้ยโอเค เดี๋ยวจะเซเดี๋ยวจะเซอ่ะโอเคเขารู้อ่ะต่อไป ประธานโทษ เดี๋ยวหาตักอย่างเดียวพี่แฟร์พี่แฟร์
สามปีหาตักหนุนนอน สามปีหาตักหนุนนอน
หนึ่งสองสามสี่
ครับ
อีกอันหนึ่งที่จะจำนะฮะก็คือจะอยู่
สิบห้านาที
ทีมทีมที่หนึ่งทีมเสื้อโดมีอัดฉีดนะมีอัดฉีดนะตอนนี้
กติกาที่ใหม่ฮะตอนนี้ ตอนนี้ สิบห้านาทีผ่านไปแล้วห้านาทีนะผ่านไปแล้วห้านาทีนะครับผม
นะครับว่าอุปกรณ์ที่เราให้ทุกทีมไปท่านจะต้องใช้ได้อย่างคุ้มค่าครับ
นะ
ใครมีแป้งบ้างอ่ะ
ออกจากป่าด้วย
อ่ะเชิญเชิญมา มา
แก้วหน้าม้าตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วอย่าลืมนะแก้วหน้าม้าเขามีอาวุธ
จะตะขอเนี่ยนะ
เสียว เสียวเสียว
ทำปรบมือหน่อยฮะแก้วหน้าม้าครับผมนะ
และ
ฝ่ายของเรา
และประธานโทษ
เรา
ครับ
จะทำการแข่งขันกันนะฮะคนแรกของเรา
เดี๋ยวทางทีมงานจะสาธิตให้ท่านดู ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ไปแล้วสอนเลยครับสอนเลย สอนนะฮะสอนครับสอนสอนสอน สอนสอน
โอ้ยดูสิ
พี่โตวิ่งเร็วมากนะ ค้างอย่าดับค้างอย่าดับ
เราแรงอยู่เราแรงอยู่เรานำอยู่ พันคะแนนแล้วของเรา เขาคะแนนไงเขาไม่ได้ลงบอกเรามี
มีคนจัดกล่องแค่สองคนเท่านั้นครับ
มันมีจุดไหนพิเศษนะครับที่เราสามารถจะ present ให้คนอื่นมองว่ามันเป็น
วันนี้ได้เห็น นะรอยยิ้มของทุกๆท่านนะครับก็มีความประทับใจมากๆนะฮะในกิจกรรมที่เรา ตั้งใจการ operation นะครับให้กับคลังทั้งสามคลังนี้ของเรานะครับนะก็คือ นะฮะก็ขออภัยณไว้ที่นี้ด้วยนะครับนะ
ท่านเขียนชื่อ
ครับ
ใส่ในไข่ทองคำใบนี้เรียบร้อย
ครับผม
นะฮะเพราะฉะนั้นไข่ทองคำอันนี้ชื่อของ
ครับผมฮะขอบคุณฝ่ายครับผมนะฮะอย่างที่เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่างที่ฝ่ายออฟบอกแต่เรายังไม่
ชิ้นแรกนะชิ้นแรก
ไม่รู้ของใครเป็นของใครลูกไข่สีเหมือนกันหมด
แต่เราต้องบอกนะเราย้ำว่าถ้าหากเปิดปุ๊บท่านไม่อยู่
ฮะ เอาน้ำร้อนเทเข้าไปนะป๋าฮะเราไปดูวิธีการใช้เขานะฮะเป็นเครื่องชงแบบเดือนสิบเอ็ดนะครับผมนะฮะ
ครับผม
<laughs> หยอกเล่นนะฮะ อ่าโอเคครับผมผม อ่าโอเคฮะขอรางวัลเราเยอะนะครับอันนี้เป็นสองรางวัลชุดฮารุมิ
ก็เป็นการจัดสัมมนา สื่อมวลชนครับของภาคตะวันออกของประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับคือวันนี้ก็เป็น วันที่ปตท.เนี่ยเล็งเห็นถึงความสำคัญครับของกลุ่ม สื่อมวลชนนะครับที่จะมีหน้าที่ที่จะสื่อสารนะครับนะข้อมูลต่างๆของการดำเนินงานปตท.นะครับไปสู่สังคมชุมชนนะครับและวันนี้เนี่ยวัตถุประสงค์ของการจัดงานก็มีอยู่สามอย่างด้วยกันนะครับก็คืออันแรกเลยเนี่ยเราจะขออนุญาตสื่อสารนะข้อมูลข่าวสารของปตท.นะครับในเรื่องของการดำเนินงานต่างๆนะครับในรอบปีที่ผ่านมานะครับนะอันที่สองเลยเนี่ยก็สิ่งสำคัญนะครับก็คือเราต้องการเสริมสร้างแล้วก็เชื่อมสัมพันธ์นะครับนะการกระชับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับระหว่าง ทีมผู้ที่สื่อมวลชนเองนะครับแล้วกับทีมปตท.ด้วยนะครับแล้วอันสุดท้ายนะครับก็คือว่าก็คงเป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้ทุกๆท่านได้มีโอกาสได้แชร์ข้อมูลข่าวสารประสบการณ์นะครับมี สิ่งต่างๆนะฮะข้อสงสัยต่างๆเนี่ยนะฮะก็มีการพูดคุยกันใน ช่วงโอกาสนี้ได้เลยนะครับนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เรา ก็สรรสร้างนะครับกิจกรรมต่างๆนะฮะที่เรามีโอกาสที่จะเชื่อมโยงนะครับซึ่งกันและกันนะฮะถือว่า เป็น stakeholder ที่สำคัญมากนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เพื่อไปมุ่งสู่เรื่องของการสร้างนะฮะความเข้มแข็งนะของปตท.แล้วก็สังคมชุมชนต่อไปได้นะครับด้วยความยั่งยืนครับ